สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวโคราชกัน เราจะไปงานอะไรงั้นรอติดตามชม เรามีผู้ติดตามไปด้วยนะครับ นี่ครับท่านแม่นะเออแล้วก็คุณน้องฮะ น้องอุ้มฮะ
สวัสดีค่ะ
เออ นะครับ รอถึงสถานีรถไฟนครราชสีมาก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับ แหมแล้วเราก็ถึงสถานีนครราชสีมาแล้วนะครับ ซึ่งอากาศร้อนมาก เราก็จะไป รอเที่ยวงานตอนเย็น ก็ตอนนี้เราจะไปที่เดอะมอลล์กันก่อนนะครับ ไป พัก รอเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วเราจะมาเดินงานรถไฟจะไปโคราช เราติดตามชมนะครับ แล้วเราก็อยู่กันที่เดอะมอลล์โคราชแล้วนะครับ ตอนนี้ อากาศร้อนมากเราเลยต้องมารอที่นี่กัน แล้วเราก็มีเพื่อนมาด้วยนะครับ <laughs> นี่เอี่ยม say hi กล้องมั้งสิเอี่ยม <laughs> แล้วเราจะทำกิจกรรมอะไรต่อรอติดตามชมนะครับ ครับ เราก็มากินชาบูโคเรียกันนะครับ ที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ โดยมีเอี่ยมนะครับ คุณแม่นะครับ แล้วก็น้องสาวเรานะครับ เออ ของกินวันนี้ยังไม่มานะครับ ตอนนี้มีแต่น้ำซุปนะครับ นี่นะครับ สุดยอดมาก อ่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจที่เดอะมอลล์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่สถานีรถไฟโคราช เออ ไม่ใช่สิ เราจะไปที่สถานีรถไฟนครราชสีมากันนะครับ เพราะเราจะไปเดินงานไปหาดูของกิน เอี่ยมครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
หืม
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ <laughs> อากาศร้อนมาก
<laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวรอชมกันในงานนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานรถไฟจะไปโคราชแล้วนะครับ ที่สถานีนครราชสีมานะครับ ของกินเยอะมากแต่เรามาเร็วเกินไปนะครับ ก็ ก็ยังเปิดไม่ครบทุกร้าน นะครับ โอ้โห บรรยากาศดีอยู่นะครับ ใช่ไหมเอี่ยม มีอะไรแนะนำไหมครับ
ต้องเรียนอะไรกูด้วยเหรอ
แสงไม่ค่อยได้เลยอ่ะ โอ้โห มืดมืดดำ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 มืดมืด
คุณฟ้านี่
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศนะครับ ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศขณะเดินทางกลับสถานีรถไฟปากช่องนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ